โอ้โห ตกใจแน่เลยท่อนเนี้ยผมว่าผมต้องแบบ
แกอย่าหลุดหัวเร้อนนะตอนน้องคนนี้หรือเปล่า
ผมไม่หัวเราะหรอกแต่ผมคงหลงคีย์ไป
โอ๊ยตั้งใจช่วยเนี่ยช่วยเต็มที่
เราไม่ได้แต่เช้าเขาถ่ายรายการเขาก็ปัดให้
โอ้ย
แกงวันเสาร์พวกพี่ไป10 โมงนะ
10 โมงเหรอครับ
ไปจองที่ได้ไหม
ดีครับไปร่วมงานครับ แต่งานไม่แต่งานเขา
พี่จะไปติ่งสแตม
อะไรนะ
ติ่งสแตม
จะไปหาโดมปกรณ์ลำก้าวจิรายุ
สแตมไปด้วยใช่
อ๋อแล้วพอเขาก็กลับเลยใช่ไหม
น้องแกงน้องแกงค่ะ
ครับ แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาปลื้มมากเขาดีใจเขาดูแล้วเขาร้อง
เขาร้องไห้ร้องไห้
แกไม่กินของของเราให้
ไหนอ่ะ
แกเมื่อกี้ไปว่าจะกลับบ้านแล้ว
เออใช่ใช่ใช่ว่าจะทักเหมือนกันว่า
ไม่มีใครล้างเลยนะ ไม่มีใครล้างเลยไม่มีใครล้าง
เราบอกแล้วไงว่าคุณผู้หญิงลวงโลก
ลวงโลก
เฮ้ยมันแรงมากใช่ปะ
รุนแรงนะ
เหมียวชอบแกล้งอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ไปร้องเพลงมาเสียงแหบเลยนะ
กลับไปที่นู้นต้องจะได้มีเสียงร้องบนเสาเดี๋ยวเพลงนั้นมันร้องยากด้วยอ่ะ เดี๋ยวไม่มีเสียงไม่ถึง
พี่โดมร้องไงนะ
พี่โดมไปด้วย
พนักงานแกมมี่ โอเคค่ะ
พี่โดมไหนโดมปกรณ์
โอ้ยมีคนเรียนบอกให้แล้ว